เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ และคณะครูทุกท่านนะครับ กระผมนาย Denchai Chaithawip ขออนุญาตเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า เพื่อ เผยแพร่ให้สถานศึกษา นำไปเป็นไอเดียเป็นแบบอย่างในการจัดการเรียนการสอนต่อไป ดังต่อไปนี้ครับ
สำหรับความเป็นมาของนวัตกรรมนั้นสืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยาจึงได้ ปรับ การจัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ ดังนั้นจึงทำให้ครูผู้รับผิดชอบต้องวางแผนออกแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ซึ่งขั้นตอนการดำเนินการนั้นขั้นแรกคือสำรวจความพร้อมของครูและนักเรียนในด้านความรู้ในการใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือในการเรียนการสอน ขั้นที่สองคือปรับแผนการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมโดยปรับเนื้อหาให้กระชับแสวงหาสื่อหรือสร้างสื่อที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการ กำหนดภาระงานหรือชิ้นงานที่สนองต่อการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะปรับปรุงแก้ไขเป็นระยะ และรายงานผลการดำเนินงานเป็นระยะเช่นเดียวกันจากนั้นสุดท้ายจึงสรุปผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นเทอมหรือสิ้นปีการศึกษา การสำรวจความพร้อมของครูและนักเรียนนั้นสำรวจสามด้าน ด้านแรกคือด้านอุปกรณ์คุณครูมีความพร้อมประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนมีความพร้อมประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านอินเทอร์เน็ตคุณครูมีความพร้อมประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนมีความพร้อมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านความรู้ด้านเทคนิคนั้นคุณครูมีความพร้อมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนมีความพร้อมประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การปรับแผนกำหนดสื่อและภาระงาน สามารถที่จะจำแนกได้เป็นสองส่วนก็คือการสอนออนไลน์และการสอน on hand ในส่วนของการสอนออนไลน์นั้น เป็นการสอนสดผ่าน Google Meet มอบหมายชิ้นงานผ่าน Google Classroom ด้วยการแทรกคลิปการสอนเนื้อหาพร้อมใบงานที่ออกแบบด้วย Google Form หรือแอปพลิเคชันอื่นๆตามความเหมาะสมของกิจกรรม การสอนสด ผ่าน Google Meet ยังสามารถใช้ PowerPoint ร่วมด้วยได้ คลิปวิดีโอที่มีอยู่ในเครื่องร่วมด้วยได้ และเนื้อหาต่างๆที่เตรียมไว้ในรูปแบบอื่นๆ อย่างเช่น สเว ดอท คอม YouTube หรืออื่นๆได้ ส่วนเนื้อหาและภาระงานนั้นจะต้อง เป็นเนื้อหาและภาระงานที่นักเรียนจะสามารถ ทำเสร็จได้ภายในชั่วโมงเรียน เพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่นักเรียน ไม่มีการบ้านหรือมีแต่เล็กน้อย ส่วนการสอน on hand นั้นยังต้องมีเนื่องจากว่ามีนักเรียนอีกจำนวนหนึ่งที่เข้าไม่ถึงการสอนในรูปแบบออนไลน์ ดังนั้นจึงต้องให้นักเรียนส่วนนี้นำหนังสือเรียนกลับบ้าน ส่วนคุณครูก็ต้องเตรียมใบงานให้กับนักเรียน เตรียมใบความรู้ให้กับนักเรียน โดยคุณครูอาจจะแปลงใบงานจาก Google Form สร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ และพิมพ์ออกให้นักเรียนกลุ่มนี้มารับที่โรงเรียนทุกสัปดาห์ หรือฝากคุณครูหรือผู้นำชุมชนนำไปให้นักเรียน การติดตามผลการดำเนินงานนั้น จากการดำเนินงานที่ผ่านมาก็มีการติดตามผลการดำเนินงาน ในระยะแรกนะครับ นับจากเปิดเรียนออนไลน์ได้ประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ เราก็พบปัญหาว่านักเรียนเข้าเรียนออนไลน์เฉลี่ยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนจึงเรียกประชุมนักเรียนแต่ละชั้นเรียนเพื่อสอบถามถึงปัญหา สาเหตุที่แท้จริง หาแนวทางแก้ไขร่วมกันนะครับ คุณครู เยี่ยมบ้านสอบถามนักเรียนที่มีปัญหาหนัก จากการติดตามนี้เราพบว่านักเรียนส่วนใหญ่จะมีความพร้อมด้านอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ต ตามที่ได้สำรวจไว้แต่แรกนะครับ มีนักเรียนเพียงจำนวนน้อยนะครับที่ไม่มีอุปกรณ์และไม่มีอินเทอร์เน็ต ดังนั้นและนักเรียนส่วนมากที่ มีปัญหาไม่เข้าเรียนนั้นนะครับ เกิดจากปัญหาในตนเอง ก็คือนักเรียนติดเกมติดซีรีส์เล่นโซเชียลตื่นสาย มีภาระงานช่วยเหลือผู้ปกครอง เราจึงต้องแก้ไขปัญหาร่วมกัน กรณีติดเกมติดซีรีส์ติดโซเชียลและตื่นสาย และก็มีภาระงานช่วยเหลือผู้ปกครอง โรงเรียนก็สอบถามนักเรียน ว่าสามารถที่จะ ปรับตัวใหม่ได้ไหม ปรับเวลาในการเรียนในการเล่นในการทำงาน นักเรียนก็ รับปากว่า จะปรับตัวนะครับ ดังนั้นเราก็ทำข้อตกลงตัวนี้เอาไว้นะครับ หากไม่ดีขึ้นนะจะมีการเรียกผู้ปกครองเข้าพบและก็ทำข้อตกลงต่อไป และโรงเรียนก็ได้ปรับเวลาเรียนนะครับให้เป็นเรียนเพียงครึ่งวัน กรณีที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ โรงเรียนก็สอบถามนักเรียนไปโดยตรงว่าถ้ามีอินเทอร์เน็ต นักเรียนจะเข้าเรียนไหม นักเรียนตอบว่านักเรียนจะเข้าเรียน ดังนั้นโรงเรียนจึงตัดสินใจสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียน กรณีที่ไม่มีอุปกรณ์ นักเรียนส่วนนี้ก็ต้องเรียน on hand รับใบงานกับคุณครูที่โรงเรียน และก็หลังจากนี้ไปจะเป็นการติดตามผลการดำเนินงานในช่วงที่สองนะครับ ก็คือนับตั้งแต่สิ้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนี้ ช่วงนี้ก็ยังไม่สรุปผล เพราะอยู่ระหว่างดำเนินการ ในระหว่างที่กำลังดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั้นก็มีการรายงานผลให้ผู้อำนวยการทราบเป็นรายวัน ซึ่งผู้อำนวยการก็จะทราบว่ามีนักเรียนเข้าเรียนจำนวนมากน้อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไร ซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้นะครับสำหรับห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ที่รับผิดชอบนั้นมีหลายวิชาด้วยกันได้แก่อาเซียนศึกษาม สี่ ประวัติศาสตร์สากลม หก ประวัติศาสตร์ม หนึ่ง สังคมม สอง สังคมศึกษาม สี่ สังคมศึกษาม หก ภาษาอังกฤษอ่านเขียนม สี่ นี่เป็นตัวอย่างห้องเรียน Google Classroom วิชาสังคมศึกษาม หก ซึ่งแต่เดิมทีนั้นเราใช้เป็นแบบ blended learning ก็คือเรียนแบบผสมผสาน ปัจจุบันนี้ก็ต้องสอนเนื้อหาผ่าน Google Meet และก็มอบหมายงานผ่าน Google Classroom Google Classroom นี้เราใช้บริหารจัดการห้องเรียนนะครับ สามารถที่จะลงเนื้อหาใบความรู้ ใบงานแบบทดสอบ แล้วก็จัดเก็บจัดเก็บรวบรวมคะแนน เพื่อที่จะนำไปประมวลผลต่อไปได้ โปรแกรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนอมีหลากหลายโปรแกรม Google Meet นะครับ ก็เอาไว้ในการประชุม ส่วน ไลน์ Official โรงเรียนนั้น ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมให้ครูและนักเรียนได้พบกันตั้งแต่แรกในการรวบรวมจำนวนนักเรียนนะครับ จากนั้นจึงแยกมาที่ Messenger Group Chat ซึ่งเป็นกลุ่มส่วนตัว ซึ่ง Messenger Group Chat นี้มีจุดเด่นคือสามารถตั้งค่าให้มันเด้งขึ้นมาเตือนนะครับได้นะ แล้วก็จุดเด่นของ Google Meet นี้ก็คือประชุมสนทนาโต้ตอบแบบเห็นหน้าได้ และมันสามารถที่จะแชร์หน้าจอได้ มันสามารถที่จะนำการขีดเขียนมาแสดงบนหน้าจอให้นักเรียนดูได้ และก็มันสามารถเปิดคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนดูได้ โปรแกรมอื่นๆที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็คือ Google Form ใช้บ่อยนะครับ มันสามารถแทรกลิงก์ใบความรู้ แทรกวิดีโอการสอน และก็สร้างแบบทดสอบ โปรแกรมที่มีลักษณะคล้ายๆกันอีก อกับ Google Form ก็คือ Microsoft Form นะครับ แต่มีจุดเด่น ที่สามารถ ทำแบบทดสอบแบบเรียงลำดับได้ เป็นมืออาชีพ กว่า Google Form เนื่องจากว่าสามารถที่จะใช้วิธีการลากและวางได้ อีกโปรแกรมหนึ่งที่แนะนำก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการ ทำคลิปวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน คือ edpuzzle dot com นะครับ ในตัวอย่างใน Google Classroom นี้ก็มีการแทรกลงไป ในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อนักเรียน คลิกที่ลิงก์ Edpuzzle นะครับ มันก็จะนำนักเรียนไป ที่ วิดีโอแบบ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียน นักเรียนสามารถที่จะเปิดวิดีโอนี้ไปนะครับ เมื่อถึงเวลาตรงที่คุณครูตั้งเอาไว้ให้มีคำถามขึ้น มันก็จะมีคำถามปรากฏขึ้นมา วิดีโอหยุดเล่นชั่วคราว นักเรียนต้องตอบคำถามก่อน นักเรียนตอบคำถามเสร็จจึงสามารถดูวิดีโอต่อไปได้ และการดูวิดีโอแบบนี้ไม่สามารถที่จะ ข้ามวิดีโอไปได้ ต้องดูไปจนจบนะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ class time dot com นะครับ ซึ่งสามารถสร้างคำถามได้หลากหลาย มีลักษณะอารมณ์การใช้งานคล้ายๆกันกับ socrative dot com ถ้าใครเคยใช้นะครับ ผมนำมาแทรกไว้ใน Google Classroom ตรงนี้ เมื่อนักเรียน คลิกที่ลิงก์นี้ก็จะนำนักเรียนมาที่หน้าจอนี้ นักเรียนสามารถที่จะ ใส่ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ลงตรงนี้ แล้วก็คลิกเข้าร่วมเพื่อตอบคำถามได้เลย หรือจะให้นักเรียนสมัคร Account แล้วก็เข้าตามลำดับตามระบบก็ได้นะครับ ส่วนนี้เป็นหน้าจอของคุณครูที่สามารถดูการ ตอบคำถามของนักเรียนแบบ Real Time ได้นะครับ คุณครูสามารถที่จะมองเห็น ว่านักเรียนตอบข้อใดไปบ้างแล้ว และได้คะแนนเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นข้อสอบแบบ อัตนัยคุณครูก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อที่จะให้คะแนนได้ด้วยตนเองนะครับ โปรแกรมอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโปรแกรมที่ใช้ทำคลิปการสอนนะครับ ซึ่งผมใช้ Google Meet ในการอัดคลิปตรงนี้ เมื่อเราอัดคลิปได้เราก็เอาคลิปไปอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ มันก็จะสะดวกต่อการนำไปใช้ในรูปแบบต่างๆ นอกจากนั้นก็ใช้ Flipgrid นะครับในการสร้างคลิปที่มีความยาวประมาณปานกลาง ถ้าเป็นคลิปสั้นๆ เราก็จะใช้ TikTok นะครับ สามารถที่จะ นำมาประยุกต์ในการสร้างคลิปวิดีโอการสอนได้ เมื่อเราสร้างสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Google Form หรือ Microsoft Form และ ก็ คลิปวิดีโอต่างๆ นี้เราก็สามารถที่จะนำคลิปพวกนี้นะครับ มามัดรวมกันเป็นกลุ่มๆ แล้วก็ส่งให้นักเรียนหรือนำเสนอได้ในรูปแบบของ คล้ายๆกันกับสไลด์โชว์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้คือ มัดรวมกันด้วย Microsoft Survey นะครับ มี ภาพมีข้อความแล้วก็เลื่อนไปคล้ายๆกันกับสไลด์โชว์ได้ ทำเป็นแบบรูปแบบเว็บไซต์ก็ได้ เลื่อนไปทาง ขวาก็ได้ หรือเลื่อนลงข้างล่างก็ได้ สามารถที่จะแทรก Microsoft Form Micro Google Google Form ลงไปได้ ผู้เรียนก็สามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบตรงนี้ได้นะครับ สำหรับผมขอจบการนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ไว้แต่เพียงเท่านี้ผม สวัสดีครับ